สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันนะฮะสำหรับเจ้า TRIUMPH Bonneville Bobber คันนี้ครับ คันนี้เป็นรถปี 2017 นะฮะ เลขไมล์ 1,000 กิโลเมตรแท้เลยครับ สีเดิมทั้งคันสภาพสวยเหมือนใหม่ ป้ายแดงมาพร้อมกับของแต่งจะแต่งอะไรบ้าง สวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมอ้าวมาชมเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมาเพียง 1,039 กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับ สามารถขอจากเซลล์ฝ่ายขายได้เลย หน้าจอเรือนไมล์ครับสวยใสนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับกรอบเรือนไมล์ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้าง ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับหัวโช้คสวยไม่มีรอยขันรอย service เลยนะครับแผงคอบนเดิมสวยครับไม่มีรอยนะฮะขีดข่วนตุ๊กตาแฮนด์เดิมนะครับมาพร้อมกับโลโก้ TRIUMPH นะครับแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับ ประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือสัญลักษณ์ต่างๆไม่มีเลือนรางครับปลอกแฮนด์เดิมนะครับกระจกไฟแฮนด์เดิมคันนี้มือคลัตช์มือเบรกเป็นของแต่งนะครับสามารถปรับระดับได้กระปุกน้ำมันเบรกครับไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อน ประกับคันเร่งครับตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับ ชุดสีถังเดิมครับเป็นสีเทาเขียวครับตัดกันแบบนี้ครับสวยงามมากฝาถังสวยครับไม่มีคราบสนิมเลยตัวถังไม่มีบุบรักยิ้มแทบไม่มีรอยขนแมวเลยครับเบาะนั่งครับเป็นหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูนะฮะมาด้านหน้า ถ้วยไม้ด้านหน้าสวยไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวนะครับ นี่ครับโคมไฟหน้าเดิมครับเป็นหลอดไฟแบบฮาโลเจนนะครับแทบไม่มีรอยหินเช่นเดียวกันส่วนไฟเลี้ยวด้านข้างครับเป็นแบบ LED นะครับนี่ฮะโอ้โหยางกันฝุ่นไม่ให้ด้วยนะครับบังโคลนหน้าแต่งนะครับเป็นบังโคลนสั้นนะครับ นี่ครับยางหน้าแต่งเช่นเดียวกันครับล้อหน้าแต่งนะครับกาบใหญ่นะฮะนี่สีเดิมสวยครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งสีว่าสวยครับต้องบอกว่าแทบไม่มีคราบสนิมเลยนะฮะดุมล้อสวยกระบอกโช้คด้านล่างครับไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์เลยนะครับคันนี้ครับมาพร้อมอากาศหม้อน้ำด้านหน้านะครับหม้อน้ำสวยครับไม่มีบุบยุบและรั่วซึม skid plate ด้านล่างครับกันกระแทกด้านตรงเครื่องด้านล่างเป็นของแต่งครับจาก TRIUMPH คอท่อสวย ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะครับฝาวาล์วเดิมครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวคีบเครื่องเต็มแบบนี้ฮะ แข้งเครื่องฝั่งขวาครับนี่ฮะรอยกลึงเดิมครับไม่มีล้มแปะหรือว่าเก็บงานใดๆทั้งสิ้นครับคันนี้กุญแจให้มาครบ2ดอก นะครับมาต่อที่พักเท้าครับ ฝั่งขวาครับนี่ฮะยางเต็ม 1,000 กิโลเมตรแท้นะฮะแล้วก็คันเบรกหลังครับไม่คดไม่งอคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะครับฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งนะเป็นยังไงครับ นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดเลยครับสวิงอาร์มครับฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับขาวใสเต็มแบบนี้เลยฮะล้อหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งซี่ลวดสวยครับแทบไม่มีคราบสนิมเช่นเดียวกันยางหลังเต็มครับนี่ฮะเป็นยางแต่ง บังโคลนหลังสวยครับ นะฮะถ้าไม่มีรอยขีดข่วนนะฮะต้องบอกว่าสวยใสเหมือนใหม่ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ Full LED ทั้งไฟท้ายและไฟเลี้ยวครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวตรงนี้ไม่มีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นแน่นอนทะเบียนสวยด้วยครับ9191นะ จานเบรกด้านหลังครับแล้วบอกว่าเป็นแค่รอยครับเพราะนี่คือ 1,000 กิโลเมตรแท้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับ สวิงอาร์มฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานตัวท่อฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์แข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับแลกเกอร์เดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าเก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ฝาวาล์วนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาวคีบเครื่องเต็มสวยครับคอท่อด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับหน้าเครื่อง แห้งๆใสๆครับ ตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้าย ไม่มีรอยหินและล้มสไลด์เลยครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะฮะเพราะนี่คือ 1,000 กิโลเมตรแท้แล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยเอาละครับคันนี้พี่ตีเปิดราคาไว้นะฮะอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 19,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ครับฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดรถได้ฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบครับถ้าคุณมองหา TRIUMPH Bonneville Bobber คันนี้รุ่นนี้ครับตอบโจทย์แน่นอนครับเลขไมล์น้อยรถสวยครับแล้วสีนี้หายากมากๆใครหาอยู่รีบมาจองครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ